สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณมากันที่วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ อาจารย์ไม่ได้เรียงวันนะคะ แต่ว่าอาจารย์จะทำให้เสร็จนั่นแหละ โอเคไหมอ่ะเรามาดูความรักความสัมพันธ์การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณใน 16-31 กรกฎาคมนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป ดวงนี้ไม่ใช่ของคุณโอเคไหมถ้าตรงก็ดีใจด้วยแต่ถ้าไม่ตรงก็อย่าว่ากันโอเคไหมคะโดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิงโดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูมา อาทิตย์ อะไรไพ่เป็นอะไรที่ อดีตปัจจุบันและก็อนาคตบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดในอนาคต โอ้แม่เจ้า Ace of Pentacles ไพ่ของการเงินขึ้นมาใบแรกเลยนะจ๊ะการเงินการเงินการเงินโอ้ The Sun อาทิตย์จ๋า The Sun มาอาทิตย์ก็มีความสุขดีนี่รอเงินก้อนโตได้เงินก้อนโตมาไหมถูกหวยไหม ถูกหวยป่ะที่ผ่านมา เหมือนคุณหรือว่าอาจจะเป็นอีกนัยยะสำคัญหนึ่งคุณอยากได้เงินก้อนโตๆบางคนรอขายที่อยู่ขายอสังหาริมทรัพย์บางคนทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะดีทีเดียวนะจ๊ะเงินก้อนโตๆ Ace of Pentacles เป็นไพ่ของเงินไพ่ใบแรก เงินหมุนเหรอ <laughs> เงินหมุนเหรอคะ ช่วงนี้รู้สึกถึงการขาดแคลนอดีตที่ผ่านมาไพ่ของสองเหรียญคือไพ่ของเงินที่เข้าซ้ายออกขวาเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาเข้าออกเข้าออกตลอดเวลาอารมณ์ประมาณเหมือนแบบว่าถ้ามีเงินก้อนโตๆเข้ามาช่วยหรือถ้าขายที่ได้หรือถ้าขายบางคนขายที่บางคนขายอสังหาขายบ้านอยู่อะไรเงี้ยก็ จะได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามาช่วยจุนเจือตัวเองเพื่อให้ได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าบางคนรออารมณ์นั้นแต่รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ ถามว่าถ้าจะขายขายได้ไหมรอสักหน่อยค่ะรอสักหน่อยรอสัก1เดือน2เดือน3เดือน4เดือนไม่เกิน5เดือนอะไม่เกิน5เดือน โอกาสในการขายที่จะได้ นะคะระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะกันอาจจะมีปากเสียงหรือทะเลาะกับใครก็ตาม ซึ่งทะเลาะกันแล้วทำให้รู้สึกถึงเอาชนะอะต่างคนต่างคิดว่ามั่นใจว่าความคิดของฉันถูกความคิดเธอผิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะด้วยโทโส ด้วยพลังอำนาจ อาจจะแบบว่าอาจจะเกิดปากเสียงถ้าใครยังไม่เกิดก็ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างค่ะ กับใครก็ได้คนรอบข้างอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นำมาซึ่งการบางคนทะเลาะกันแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตจากเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนั้นได้เหมือนกันนะจ๊ะหรือไม่ก็ทะเลาะกันในเรื่องของเงินในเรื่องค่าใช้จ่ายก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ทำใจกับหลายๆอย่างค่ะทำใจงานก็บางคนถ้าไปสมัครงานก็มีเกณฑ์ของการได้งานใหม่ด้วยนะคะถ้าคุณรออะไรอยู่นั้นตอนนี้คิดเยอะคิดมากคิดหนักเลยแหละ ยังเป็นภาวะที่อึมครึมคลุมครัว คลุมเครือ ภาวะที่คลุมเครืออารมณ์นั้นนะจ๊ะจะหลุดพ้นไหมหลุดพ้นแน่ Judgment คือการปลดปล่อย สิ่งที่คุณได้รับมาสิ่งที่คุณกำลังเครียดสิ่งที่คุณเจออยู่ณปัจจุบันจะได้รับการปลดปล่อยรอหน่อยสักอย่างที่บอกไม่เกิน5 เดือนนี้ค่ะทุกอย่างจะปรับ balance ได้ในดีถ้าบางคนรองานอยู่คุณจะได้เริ่มต้นกับงานใหม่ๆนะคะถ้าบางคนหางาน นะอารมณ์นี้ ไพ่ของ Temperance หมายถึงคุณอยากย้ายเหรอย้ายงานย้ายการบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายย้ายงานย้ายการย้ายบ้านย้ายแผนกหรือบางคนต้องเสียเงินไปกับบ้านต่อเติมซ่อมแซม built in ได้หมดได้หมดการเสียเงินไปเสียทองไปหรือต้องใช้เงินทองไปกับการสร้างบ้านสร้างเรือนอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ของการที่ปรับ balance นิดนึงถ้าคุณเครียดเกินไปพลังงานที่จะไม่ดีมันจะดึงดูดพลังงานที่ไม่ดีมาเพราะอะไรที่เข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นการเข้ามาที่รอการออกไปมันจะผ่านพ้นไปได้ทนเอาหน่อยนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องการเงินเศรษฐกิจรัดตัวมากๆมันหาทางแก้ไขไม่ได้รอเมื่อไรมันจะมีโชคเข้ามา รอเมื่อไรมันจะได้หลุดพ้นเราหลุดพ้นแน่นอนนะ ในเรื่องของความรักโอ้โหที่จะ <coughs> อาจารย์มองไม่ค่อยเห็นความรักสักเท่าไหร่เลยนะความรักของคุณเนี่ยเหมือนตอนนี้คุณไม่โฟกัสเรื่องรักเลยขอให้ดูแลแบบ เรื่องปากเรื่องท้องเรื่องเงินเรื่องทองความรักไม่อยากมีแล้วถ้ามีแล้วมันไม่ดีมีแล้วมันไม่โอเค ความรักไม่มองไม่เห็นเลยอ่ะ รอหน่อยนะคุณจะได้นั่นแหละมาเห็นไหมคุณจะได้จังหวะดีๆมองเห็นเงินก้อนโตหรือมองเห็นช่องทางในการทำมาหากินช่องทางในการเพิ่มธุรกิจหรือการทำงานที่เรียกว่าอะไรอ่ะ มีงานเข้ามาแบบสมมติบางคนงานประจำแล้วเงินมันไม่พอใช้คุณก็อาจจะมีช่องทางการทำงานออนไลน์ขายของออนไลน์ขายข้าวขายอะไรแบบนี้ออนไลน์ก็เป็นไปได้นะจ๊ะแล้วก็ถ้าถามว่าการทำงานนั้นดีไหมดีแต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งสมมติว่าคุณเปิดร้านค้าออนไลน์คุณก็ต้องทำให้ลูกค้า ชิมถึงรสชาติของคุณก่อนว่ามันอร่อยไหมมันดีไหมถึงจะเป็นฐานลูกค้าที่สำคัญได้นะคะ โอเค บางคนในความรักความสัมพันธ์ที่อาจารย์เห็นก็มีความรู้สึกถึงความในใจที่มีคนเข้ามาในหลายๆคนแต่ว่าไม่ได้โฟกัสคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะอาทิตย์เหมือนตัวคุณเองเนี่ยช่วงนี้ ปิดกั้นตัวเองด้วยล่ะไม่อยากได้ความรักถ้ามันไม่ดีถ้ามันไม่ดีถ้ามันไม่มีความสุขเพราะตอนนี้คุณเองโฟกัสกับเรื่องชีวิตของคุณหนักมากถ้ารักไม่ดีก็ไม่พร้อมเอาอะและบางทีมันมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องตัดเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างตัดเรื่องราวในเรื่องของความรักหรือใครบางคนที่มีความรักอยู่อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือการพูดกันในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ คนที่คุณอยู่ด้วยอาจจะเป็นคนธาตุดินผสมกันมังกร มีน ธนูกรกฎได้ โอเคไปที่คนที่คุณรักกันค่ะ คนที่คุณรักคนที่คุณมีในใจอาจจะมีคนที่อยู่ในใจแต่ตอนนี้เขาแอบโฟกัสถึงเรื่องงานเงินเป็นหลักเท่านั้นเอง คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาเป็นไงบ้างชีวิตเขา The Magician เหรอคุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณคะ ความรัก คนนี้ถือคนไว้ในมือสองคนหรือเปล่าเป็นคนฉลาดรักที่เขายังเลือกไม่ได้ ใช่มันมีความขัดแย้งถูกต้อง คุณกับเขาคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเรายังไม่ได้ชัดเจนอ่ะเพราะฉะนั้นยังมีความขัดแย้งยังมีคู่แข่งเยอะมากเลยเขาเองก็ยังไม่ได้เลือกเราแต่ความรักนั้นมีให้อยู่นะหรือเขาเองอาจจะไปเริ่มต้นกับใครใหม่ๆก็ได้คนรักเก่าก็มีคนใหม่ก็มีนะจ๊ะคุณอาจจะดีลกับเมถุน อ่ะไปดูเขาซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ The Tower จบแล้วเหรอ มันจบแล้วใครบางคนไปโฟกัสกับงานกับเงิน มันเป็นการไปไปกลับกลับไหมมีปัญหากันปรับรายมีปัญหากันอยู่เนืองๆเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็บอกรักเดี๋ยวก็บอกเลิก เขาคิดยังไงกับคุณคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคุณเปย์เขาไหมในที่นี้ใครเปย์ใครใคร support ในเรื่องของเงินเวลามีเงินไม่พอใช้ก็ไปหาคนนี้ได้ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณมันมีความหงุดหงิดนะ มันเป็นความหงุดหงิดมันเป็นความไม่ได้ดั่งใจหรือเขาอาจจะเปย์คุณก็ได้นะ เขาอาจจะมองคุณอยู่แต่ว่าพอมองเสร็จแล้วอาจจะอยู่ในอารมณ์ของความรักที่มันเกิดปัญหาเกิดประเด็นเกิดความรักที่ไม่โอเคสักเท่าไหร่ เงินจริงๆด้วยความรักของคุณมีการ support ในเรื่องของเงินผลประโยชน์ไหมคุณเปย์เขาหรือเปล่าถ้าคุณเปย์เขานะเขาก็ชอบคุณเพราะเงินมากกว่าตัวจริงของคุณมากกว่าความรักที่มีอยู่หรือบางคนน่ะอาจจะเป็นแม่ของลูกซึ่งกันและกันแต่ไม่มีผลประโยชน์กันไม่ลงตัวประมาณนั้น คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา The Lover ค่ะเขายังไม่เลือกเลย เขาอยากจะกักไว้ค่ะ เขาเจ้าชู้ไหมคนนี้ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาเหรอ เป็นอะไรอ่ะ เป็นคนที่เขายังไม่ได้เลือกค่ะ คุณไม่ได้เลือกเขาหรือเขาไม่ได้เลือกคุณไม่รู้นะไพ่เป็น vice versa ได้ มันมีรู้สึกว่าใครในบางคนในที่นี้มี choice มี choice มีตัวเลือกเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ตรงไหนดีอยู่ ตรงไหนไม่ดีไม่อยู่ ตรงไหน support ได้ในทุกๆด้าน ร่างกายจิตใจเงินทองการ support ใดๆก็ตามนะจ๊ะ โอเคไหม เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไรอาทิตย์กับความสัมพันธ์นี้คะ เขาเป็นคนชอบสั่งชอบ control ไหม เขาต้องการอะไรเหรอต้องการความมั่นคง มีใครบางคนในที่นี้เนี่ยอยากได้ความมั่นคงอยากได้การแต่งงานหรือใครบางคนจะไปแต่งงานแต่มันผิดหวังทะเลาะกันซะก่อนพังลงไปซะก่อนอาจจะอยากได้เงินไปแต่งงานก็ได้นะ เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าในกรณีหนึ่งอาจจะมีใครสักคนตรงนี้มีครอบครัวแล้วหรือว่าใครคนนี้ เขาต้องการอะไรเขาต้องการให้คุณอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีตัวตนหรือเปล่า โดยที่เขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าเขาอยากให้คุณมั่นคงอยู่ตรงนี้แต่อยู่ด้วยอยู่แบบ ในที่ของตัวเองอะ อยู่ในที่ที่ควรอยู่ จะต้องรู้ว่าอยู่แบบไหนอารมณ์เนี้ย เขาคิดยังไงกับ เขาจะ take action อะไรไหมคะ กัก The Devil มีรักที่ต้องเลือกค่ะทำอะไรไม่ได้จริงๆเป็นความรู้สึกที่แบบ เราสองคนมันจะไปทางไหนก็ไม่ได้อะมันคาราคาซังมันใครมีใครบางคนเนี่ย นิ่งอีกคนหนึ่งร้อนรนทรมานใจ ได้แต่รอคอยการเริ่มต้นใหม่ กักกันไว้กับความรักที่ไม่เลือก เขาก็อยากให้เราอยู่ อยากให้เราอยู่แบบ กักกักอะอยู่ก็ไม่ดูแลอยู่ก็ไม่ได้มีความสุขแต่กักกักไว้เอาไว้เป็นตัวเลือกเป็นช้อย เขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ ความช่วยเหลือเหรอ ใครต้องการความช่วยเหลือ เงินมันมองถึงเงินจริงๆนะ มองถึงการ support รักของเราต่างกันค่ะรักของเรามีในที่คนที่อยู่ตรงนี้มีรักที่มันแตกต่างบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมรักทางไกลรักที่มีความแตกต่างเขาอาจจะมองอีกคนนึงว่าอยากได้แต่เงินอยากได้แต่การ support ไม่ได้มีความจริงใจก็ได้นะ แล้วคุณล่ะฝากบอกได้คุณจะฝากบอกว่าอะไร คุณเหนื่อยกับรักครั้งนี้ค่ะคุณจะรักมากแค่ไหนก็ตามนะแต่คุณก็เหนื่อยมากๆเลยคุณมีความรู้สึกว่า ถ้าเราความรักของเราคุณอยากจะกลับมารักตัวเองบ้างแล้วอะ คุณเหนื่อยกับการที่คุณต้องทำ หรือไม่ทำอะไรเพื่อใครคนนี้เหนื่อยมาก บางทีเหนื่อยจัดๆคุณอาจจะอยากพัก อยากจะพักอยากจะเบรกอยากจะหยุดนิ่งอยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง คุณบอกว่าคุณอยากรักตัวเองให้เป็นแล้วค่ะจากที่ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยรักคนอื่นและทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจทุ่มเทให้คนอื่นมากมายตอนนี้คุณอยากจะกลับมารักตัวเองบ้างแล้ว อยากจะกลับมาเปลี่ยนตัวตนใหม่อยากจะถอยออกมาสร้างระยะห่าง อยากจะทำงานของคุณให้ลุล่วงอยากจะโฟกัสกับชีวิตคุณมั่งแล้วโอเคไหมคะอ่ะขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ลูกไก่ในกำมือเอาความรักเป็นตัวประกันค่ะ คิดว่าเรื่องราวความรักนี้ระวังการตั้งครรภ์ด้วยถ้าใครมีความสัมพันธ์ซ้อนๆโอกาสของการตั้งครรภ์ รถไฟฟ้าอาการหนัก อยู่ในอีกคนหนึ่งมีความสุขแต่อีกคนมีความทุกข์มากพระพุทธรูปมีคนไปทำบุญขอพร สวดมนต์ไหว้พระเพื่อให้จิตใจที่สงบเพื่อให้ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะหลุดพ้นออกไปจากตรงนี้ไพ่แนะนำว่า ค่ะดีแล้วถ้าคุณคิดว่าถ้าคุณมีความทุกข์มากๆลองสวดมนต์ไหว้พระทำบุญหรือทำจิตใจให้สงบดูเดินสายกลางเข้าไว้เป็นสิ่งที่คุณต้องทำเพราะถ้าไม่ทำความต้องการของคนเราเราอยากได้และไม่ได้มันเจ็บปวดเราต้องการแล้วไม่ได้ไม่มีใคร แบบเราอยากได้แล้วเขาไม่ให้อย่างเงี้ยเราก็ทุกข์เพราะฉะนั้นเดินสายกลางไว้ พระพุทธรูป นะจ๊ะ บางทีคุณเองนะให้ระวังในเรื่องของปัญหาที่มันสะสมค่ะปัญหาที่มันสะสมคืออะไรมีปัญหาหลายๆด้านเข้ามาไอ้นู่นก็ตอนนี้รักก็ไม่ดีชีวิตฉันก็ไม่ดีงานฉันก็ไม่ดีเงินฉันก็ไม่ดีเอาปัญหาทีละเรื่องเคลียร์ทีละเรื่องเคลียร์ทีละจุดจะได้ ไม่เจอปัญหาที่หนักหนาสาหัสสากรรจนเกินไปนักคุณจะผ่านพ้นไปได้แต่ถามว่าเมื่อไรจะผ่านพ้นละอาจารย์มันจะค่อยๆแก้ไขและคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแต่มันถ้าปัญหาที่มันสะสมไว้บางคนนะมีความรักเราเจอปัญหาที่มันสะสมเล็กๆน้อยๆจนตุ้มระเบิดออกมา ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำแต่มันมีโอกาสที่จะหลุดพ้นออกไปค่ะบางทีการจะหลุดจากอะไรหรือไม่หลุดจากอะไรมันอยู่ที่เราว่าเรายังหวงแหนยังต้องการความอยากได้ของเรานั้นทำให้เราทุกข์นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ